ดังนั้นเทคนิคของก๊อฟนะครับก็จะใช้ให้เวลาเนี่ยน้องๆทุกคนอ่ะทุกคนเอาลองไปให้ป้าแม่บ้านดูซิเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจไหมว่าโครงการของเราเขาทำอะไรเงี้ยไปให้พี่รปภดูซิว่าเขาเขาทำอะไรแล้วเขาเข้าใจนะครับดังนั้นก๊อฟอยากขออนุญาตให้ให้ทุกคนนะครับใช้ภาษาที่มันมันทัชไปกับเนี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าของของพี่ธิยาพี่ธิยาเก่งมากเลยเก่งเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ใช่เลยเลยแบบที่ทำนะครับแต่ว่าเราจะต้องนำเสนอให้กับคนกลุ่มทุกกลุ่มทุกระดับนะครับได้ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันไปทัดกับชาวบ้านสังคมชุมชนอย่างไรนะครับอันนี้เทคนิคนะครับก็แต่ว่าทุกคนทำเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการฝึกกันนะครับเราแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วก็เมื่อกี้ต้องขอบคุณกลุ่มห้ามากเลยถ้าไม่ได้กลุ่มพี่ไม่ได้พี่ธิดาเนี่ยกลุ่มเราคงแบบว่าไปต่อไม่ได้เพราะกลุ่มเราน้อยมากเลยครับครับ พี่พี่ธิดาครับเอ่อขออนุญาตชวนคุยนิดนึงพี่ทำทำธุรกิจทำเกี่ยวอะไรนะครับของเวียงวังคลังนาครับนะครับ
เทวคำนาทำ lifelong learning ค่ะทำ train
อ๋อ lifelong learning ครับผมเป็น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 แบบเป็นกลุ่มแบบเขาเรียกว่าไงนะครับเป็นเป็น
ทำ training ในเรื่องเอ็ม พี จีนะคะ
training ใช่ไหมครับพี่
เป็น training ค่ะ มีทั้ง in house แล้วก็ on
อืมโอ้ดีเลยครับดีเลยครับครับก็
Lifelong learning แปลว่าอะไรคะ
เรียนรู้ตลอดชีวิตครับพี่โสรดา
แล้วแล้วตอนนี้เราก็เรียนรู้ตลอดชีวิตกันอยู่
เรียนรู้ตลอดชีวิตครับเรียน
แบบ
ใช่
รู้ตลอดชีวิต
น่าสนใจพี่เขาไง background เขาแบบ แล้วชื่อเขาแบบว่าดึงดูดน่าสนใจตอนแรกนึกว่า
ฮะ ดึงดูดดึงดูด
นึกว่าทำแบบท่องเที่ยวชุมชน
อ่า
ท่องเที่ยวชุมชนค่ะ แต่ว่าเที่ยวไปด้วยได้ความรู้ได้ certificate
โอ้ดีเลยครับดีครับเป็น
แล้วก็ มีการ matching ด้วยในการเที่ยว
โอ้ดีเลยดีเลยครับ
พอดีพอดีพี่จบพี่จบท่องเที่ยวชุมชนญี่ปุ่นนะคะนานแล้ว
โอ้ดีเลยครับดี
จบจบจบกับโอท็อปอะค่ะ
โอ้ช่วง ดีมากเลย ครับโอ้ดีมากเลยครับก็จริงๆเดี๋ยววันนี้ถือว่าจริงๆว่าเรายังไม่ได้มาแลกเปลี่ยนเครือข่ายกันเลยนะส่วนใหญ่เรายังไม่ได้มารู้เลยว่าใครทำอะไรยังไงเดี๋ยวจะต้องหาเวทีสักวันหนึ่งนึเราจะเล่าแลกเปลี่ยนกันดูว่าอ่ะอย่างเช่นพี่พี่ธิยดาทำอะไรใช่ไหมครับก็คนอื่นทำอะไรอุ้ยตอนนี้พี่ธิยดาอยู่ที่ไหนครับอยู่จังหวัดไหนครับ
วันนี้อยู่จังหวัดน่านค่ะ
น่าโอ้ยเดี๋ยวก็พอดีก็เป็นที่ปรึกษาอปทครับพี่พี่จะทำงานกับอปทไหมฮะอปทที่ทำเรื่องเรื่องขับเคลื่อนเมืองน่านเป็นยูเนสโก
ก็ หลานชายพี่เป็นสจอ่ะหลานชายเป็นสจ
ครับ ครับก็เลยเดี๋ยวปีนี้ปีนี้อาจจะต้องไปขอคำแนะนำปีนี้เราจะมีน่านมีเพชรบุรีแล้วก็มีเชียงรายครับที่จะช่วยผลักดันให้สามเมืองนี้เป็นยูเนสโกด้านด้านเมืองสร้างสรรค์นะครับก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไป
บพ จริงๆจริงๆน่านน่ะมันทำครีเอทีฟไม่ได้หรอกอาจารย์มันต้องทำเรื่องของเรื่องของเหมือนเชียงดาวอ่ะความ
ไปเจอพี่ ครับ อืมครับ
ทางทางชีวภาพ
ครับ
เอาแค่ทางบ่อเกลือก็กินขาดละ มันครีเอทีฟไม่ได้มันเหมือนเชียงใหม่
ครับอ๋อใช่ อืมโอเคครับก็
ยูเนสโกเขาดูแล้วไม่ไม่น่าผ่านเพราะที่พี่คุยนะ
แต่ว่าปีปีแต่ว่าคนนี้ผมจะช่วยผลักดันดูได้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ <laughs> ลองดูก่อนแต่น่าน
แล้วมีเด็ก
มัน น่าจะมันน่าจะเป็นความหลากหลายชีวภาพเช่นชาว
ครับ
ชนเผ่าชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเข้าได้มันมันไม่เข้า
ครับ โอ้ โอเคครับไม่เป็นไรครับก็จริงๆเดี๋ยวเราเรามาเห็นแล้วแหละว่าอย่างเมื่อกี้ไอตัวหลักไอตัวที่เราเรียนมาสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นนะครับให้ทุกคนได้ลอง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 คิดดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าถ้าเป็นตัวตัวตัวของกิจกรรมที่เราเห็นตัวตัวเนี้ยฮะว่าทุกคนจะลองถอดบทเรียนที่เป็น input activity output outcome impact อย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับการเราจะสร้างสร้างการเปลี่ยนผ่านเนี่ยสร้างเรื่องของโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับก็เราเนี่ยปกติในมุมมองของนักประเมินนะครับนักประเมินเนี่ยเราจะดูสมมติถ้าเกิดเขาเข้าไปไปไปงานเนี้ยไปเข้าไปติดตามประเมินของของเวียงวังคลังนาอย่างเงี้ยครับก็อาจจะดูตั้งแต่ปัจจัยนำเข้าใช่ไหมครับกิจกรรมผลผลิตนะครับ ผลลัพธ์และก็ผลกระทบแล้วก็มาดูอีกทีว่าไอ้ตัวผลผลิตผลลัพธ์และผลกระทบเหล่านี้มันตอบโจทย์ความต้องการของปัญหาของสังคมไหมตอบโจทย์ความตอบโจทย์ปัญหาไหมตอบโจทย์ pain point ไหมนะครับโดยโดยปกติแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะเจอว่าเวลาคนทำงานที่ที่ขับเคลื่อนด้านด้านการเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะเจอปัญหาว่าเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่าใครก็ตามมักจะคิดว่าที่เราทำนะครับสิ่งที่เราทำเราจะเอาตัวเงินเป็นตัวตั้งแม้กระทั่งแม้กระทั่งของกลุ่มของเนี่ยฮะของของคนทำงานด้าน ซี เอส อาร์ เนี่ย เรามักจะเอาปัจจัยเป็นตัวตั้งกิจกรรมแล้วค่อยเอาเงินเนี่ยมาทำออกแบบกิจกรรมแล้วก็สร้างเป็นตัวผลผลผลิตนะครับแล้วก็ค่อยมาดูผลลัพธ์แล้วก็ดูของผลกระทบแล้วก็ดูว่าเหล่านี้มาตอบไหมจากประสบการณ์ที่ที่ได้เดินสายนะครับในในการที่ไปทรีได้ไปไปไป training ให้กับกฟผ.ทั่วประเทศนะครับที่ผ่านมาอย่างของพี่โสรดาเองก็เป็นหนึ่งของบางปะกงที่เราเข้าไป ก็จะเจอปัญหาเลยพี่โสรดาจำได้ไหมเมื่อประมาณสักสามสองปีที่แล้วที่ที่ก๊อฟเดินสายเข้าไปแล้วมักจะเจอกลุ่มของคนทำงาน ซี เอส อาร์ บางที่ที่ก๊อฟเห็นนะบางที่แต่ของพี่โสรดาไม่ไม่ใช่นะก็จะเห็นว่าคนมักจะบอกว่าเรามีเงินเท่านี้บอกอาจารย์ก๊อฟก็มันมีเงินอยู่แค่นี้ก็เลยออกแบบกิจกรรมเท่านี้พอถามในเชิงของผลผลลัพธ์อะไปต่อไม่ได้เลยไปต่อไม่ได้แล้วพอไปถึงผลกระทบตอบไม่ได้เลยพอไปถึง impact นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแล้วส่วนใหญ่เราจะเจอคำถามว่าก็มันมีเงินอยู่แค่นี้ตอนหลังๆก็เลยเปลี่ยนกระบวนการนะครับว่าโอเคงั้นเราเราเปลี่ยน mindset กันดีกว่าว่าเราเริ่มต้นจากกระบวนการอย่างนี้ไหมเราคิดเป็นนักธุรกิจไหมว่าเราจะไม่เอาตัวเงินเป็นตัวตั้งในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเงินมาเองเหมือนเหมือนทางทีมของบ้านปากคลองทำเราไม่ได้เราจะบอกว่าเราจะไม่เอาเงินเป็นตัวตั้งเลยนะแต่เราจะเอาหัวใจเนี่ยในการขับเคลื่อนก่อนโดยเอาชุมชนปัญหาสังคมเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อนนะในการสร้างออกแบบเนี่ยก็เลยบอกงั้นต่อไปนี้ในมุมมองของการที่เราจะออกแบบของโครงการเนี่ยออกแบบการเปลี่ยนแปลงของโครงการเนี่ยเราควรจะ เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากตรงเรื่องของปัญหานะครับ ว่าปัญหาของชุมชนเป็นยังไงนะครับอ่า pain point เป็นยังไง ความต้องการของชุมชนมันเป็นอย่างไรนะครับเราเราต้องรู้ปัญหาก่อนนะครับ เหมือนกันเราทำธุรกิจเพื่อสังคม เราก็ต้องตอบโจทย์กันว่าจริง ๆ แล้วบริบทของพื้นที่ของชุมชน ปัญหาสังคม หรือความต้องการของเราเนี่ยมันมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราค่อยบอกว่าแล้วเราฝันอยากเห็นองค์กรของเราเนี่ยมันขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปทิศทางไหน เรา Impact เป็นตัวตั้ง เหมือนกันเหมือนกับว่าเราฝันว่าเราอยากเห็นชุมชนของเราเนี่ยเราอยากฝันเราอยากเห็นชุมชนของเราเนี่ยมันได้ไปถึงทิศทางหลังไหน การที่มีธุรกิจของเราในพื้นที่เหล่านี้เราต้องการส่งมอบคุณค่า ส่งมอบผลิตภัณฑ์อะไร ส่งมอบอะไรไปให้กับพื้นที่ของเราในช่วงในช่วงของ Impact นะครับ ก็คือเราควรจะต้องตั้ง Impact เป็นตัวตั้งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาออกแบบตัว outcome ว่าเราอยากฝันเราอยากเห็นว่าตัว outcome ที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่บริบทของเราเนี่ยมันควรหน้าตาเป็นยังไง output มันเป็นอย่างไร แล้วเอาถ้าเราต้องการจะตอบ output เหล่านี้ในส่วนของกิจกรรมนะครับ เราควรจะออกแบบกิจกรรมอะไร ถ้าเป็นในเชิงของผู้ประกอบ เราบอกว่าเราควรจะส่งมอบผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการอะไร เพื่อส่งมอบทำให้องค์กรเราอยู่ได้ และสุดท้ายแล้วชุมชนอยู่รอดด้วย แล้วปัจจัยนำเข้างบประมาณเหล่านี้ทำอะไร หาเงินมาจากไหนนะครับส่วนแรกเลยเราอาจจะร่วมเป็นรูปแบบของบริหารจัดการหาเงินอะแหล่งทุนที่จะเอามาตอบโจทย์ในเรื่องในเชิงของกระบวนการในการผลิตภัณฑ์เนี่ยในการผลิตผลของเราเนี่ยผลผลิตออกมาในกระบวนการที่จะสร้างผลผลิตออกมา เราควรจะหาเงินจากไหน ในเชิงรูปแบบเดียวกันเหมือนกัน ถ้าเราเป็นนัก ซี เอส อาร์ เนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยมันมันต้องตอบโจทย์ pain point problem ตอบ need นะครับ แล้วปัจจัยนำเข้าอ่ะมันคืออะไร ไอ้ตอนขอโทษครับ impact ที่เราต้องการอยากจะเห็นเปลี่ยนแปลงน่ะในพื้นที่อ่ะมันเป็นอะไร เราตั้ง goal ไว้ก่อน เราค่อยๆย้อนกลับมา ย้อนกลับมาคิดย้อนกลับมาคิด ปลายทางสุดท้ายคืองบประมาณเงินเนี่ยแหละครับ เงินเนี่ยทุกคนจะชอบคิดและชอบมีปัญหามากๆเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาทำธุรกิจหรือทำอะไรเราชอบมักจะบอกฉันนกน้อยทำรังแต่พอตัวเงินเนี่ยมันหาเงินเนี่ยสุดท้ายเลย แต่สุดท้ายเงินอย่าลืมนะครับว่าเราสามารถที่จะเขียนแผนธุรกิจ เราสามารถที่จะออกแบบโครงการ แล้วไปหาแหล่งทุน เช่น อาจจะออกไปขอแหล่งทุนจากของอ่า DIPROM ก็ได้ถูกไหมครับ อาจจะออกไปหาแหล่งทุนจาก เอ็น ไอ เอ ก็ได้ อาจจะไปขอแหล่งทุนเนี่ยจากหน่วยงานอื่นๆ มหาลัยอื่นๆก็ได้ หรือจะขอขึ้นโครงการวิจัยก็ได้ จริงๆ แหล่งทุนของผู้ประกอบการสังคมวันเน้นวันนี้มันมีหลายแหล่งมากนะครับ ซึ่งคนต้องการจะสร้าง social innovation สูงมากนะครับ แล้วค่อยมาค่อยมาเติมสุดท้ายนะ ดังนั้นนักออกแบบดีไซน์ของโครงการเนี่ยหรือว่าดีไซน์เป้าหมายของของ Product ต่างๆ มันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่กลไกของสร้าง problem ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ อันนี้โครงการ ซี เอส อาร์ นะฮะสมมุตินะฮะ โครงการ ซี เอส อาร์ นะครับสมมตินะครับว่าอ่ะโครงการนี้บอกว่าปัญหาของชุมชนบอกว่าการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งเนี่ยเขามีปัญหาขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งอย่างรุนแรงเลยคนในชุมชนน่ะไม่มีแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคในหน้าแล้งเหล่านี้นะครับอ่ะแล้วถ้าเราเป็นในฐานะคนทำงานขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสังคมก่อนนะอันนี้เฉพาะของโครงการด้านด้าน ซี เอส อาร์ นะเราจะทำยังไงเราฝันอยากจะเห็นชุมชนเหล่านี้ในปัญหาเหล่านี้ เราอยากเห็นว่าเขาอ่ะ คนในชุมชน A เนี่ยเราอยากเห็นเขาเปลี่ยนแปลงอะไรยกตัวอย่างเช่นผมฝันนะผมฝันว่าปัญหาขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งของในชุมชน A ของผมเนี่ยจะไม่เหลือเลยจะหมดไปคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพที่คุณภาพชีวิตนะสุขอนามัย ความสะอาดน้ำดื่มต่างๆโดยภาพรวมเหล่าแล้วเนี่ยในในในต่างๆเหล่านี้นะครับเรื่องของมิติสุขภาวะต่างๆเหล่านี้ จะต้องดีขึ้น อ่ะพอเราตั้งโกไว้แล้วเนี่ยเหมือนกับวิสัยทัศน์ที่เรามองไว้ว่าเราต้องการฝันต้องการจะเห็นว่าปลายทางเป้าหมายสิ่งที่เราต้องการจะไปอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณลักษณะอะไรล่ะคุณลักษณะอะไรล่ะทำให้เป้าหมายสิ่งที่เราเห็น impact ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นจริงให้ได้นะครับเราก็เริ่มต้นจากกระบวนการวิเคราะห์ความต้องการก่อนของชุมชนว่าจริงๆแล้วในบริบทของชุมชนมียังไงเขาบอกว่าจริงๆเขามีแหล่งน้ำนะแต่เขาอาจจะต้องนำน้ำนะจากอีกที่หนึ่งมาเติมอีกที่หนึ่งดังนั้นอาจจะต้องออกแบบจากเช่นว่าโอเคงั้นจะต้องมี outcome นั่นแสดงว่าปัญหาขาดแคลนน้ำจะหมดไปได้ก็ต่อเมื่อหนองน้ำในชุมชนนั้นมีน้ำเต็มตลอดทั้งปีมีน้ำเต็มตลอดทั้งปีนะครับพอมีน้ำเต็มตลอดทั้งปีเกิดขึ้นปุ๊บแล้วเรา และผลผลิตอะไรล่ะที่ทำให้น้ำมันเต็มตลอดทั้งปีจะบอกว่าเกิดแรง เกิดระบบผันน้ำแรงโน้มถ่วงเนี่ยมาเติมน้ำให้เต็มในพื้นที่เกิดบ่อน้ำในชุมชนขนาดใหญ่เนี่ยเพื่อรองรับน้ำให้ได้นะครับแล้วกิจกรรมอะไรทำให้ผลผลิตเป็นจริงอาจจะแบบว่าเริ่มจากกิจกรรมออกแบบสร้างระบบผันน้ำเริ่มลงแขกบ่อน้ำนะครับแล้วก็และอินพุตจะใช้อะไรล่ะก็อาจจะเอาเรื่องของงบประมาณต่างๆมาทำอาจจะยืมเงินจากของของตัวออกแบบระบบผันน้ำอาจจะยืมเงินชลประทานมาทำเรื่องลงแขกอาจจะยืมเงินอปทมาทำอย่างเงี้ยครับอันนี้สมมุตินะครับถ้าเป็นโครงการด้านการ ซี เอส อาร์ นะครับเช่นเดียวกันดูตัวอย่างของโควิดก็ได้นะครับที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเรื่องโควิดมีปัญหาโรคระบาดโควิดคนตายเศรษฐกิจทรุดคนไร้ความสุขนะครับก็เราเริ่มต้นจากกลไกที่เราต้องการจะส่งมอบคุณค่าสินค้าและบริการเหล่านี้ให้กับใครอาจจะเริ่มต้นจากเรื่องของผมบอกว่าผมต้องการแก้ปัญหากับใครผมต้องการแก้ปัญหากับคนไทยทั้งชาติ หลังจากนั้นผมฝันว่าผมฝันว่าผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในพื้นที่ก็คือเรามองเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์วิสัยเป็นวิสัยเป็นเป็นจุดมุ่งหมายครับยุทธศาสตร์จากการจะไปเราบอกว่าผมจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนไทยไม่เสียชีวิตจากไวรัสกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า จากไวรัสกลายพันธุ์นะฮะ จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นกลับคืนมาเป็นปกติสุข และหลังจากนั้นเรามาวิเคราะห์กันต่อว่าแล้วอะไรล่ะทำให้เศรษฐกิจกลับคืนมาล่ะ เรื่องของคนไทยไม่เสียชีวิตล่ะเราจะทำอะไรล่ะเราก็ต้องทำให้บอกงั้นเราต้องทำให้คนไทยร้อยละเก้าสิบได้รับวัคซีนครบโดสสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ ถ้ามีภูมิคุ้มกันหมู่ได้ปุ๊บทำให้คนไทยเปิดประเทศได้เขาไม่ต้องเสียชีวิตแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจกลับคืนมาอ่ะหลังจากนั้นจะต้องทำยังไงล่ะผลผลิตคืออะไรล่ะแต่ว่าต้องมีวัคซีนที่สามารถต้านเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ได้ต้องเกิดการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยได้ และแล้วก็ค่อยมาคิดว่ากิจกรรมอะไรล่ะกิจกรรมอะไรล่ะที่ทำให้เกิดการฉีดวัคซีนที่สามารถต้านเชื้อไวรัสกลายพันธุ์อาจจะทำเรื่องของเป็นวัคซีนเชื้อเป็นเชื้อตาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Viral Vector Protein Subunit อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากกลไกเหล่านี้นะครับและอาจจะต้องมีกิจกรรมรณรงค์ไหมให้เกิดการฉีดวัคซีนให้คนยอมรับในการมาฉีดวัคซีนนะครับแล้วค่อยมาดูว่าโอเคงั้น Input อ่ะเราควรจะใช้งบประมาณอะไรทำอะไรไหนนะครับถ้าเราขอแหล่งทุนถ้าเราขอจากแหล่งทุนนั่นหมายความว่าวันนั้นเราขอแหล่งทุนที่เราต้องการไปพัฒนา กิจกรรมหรือกิจการประกอบการของเรา Impact ของเราเนี่ยเราก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าแหล่งทุนที่เราเข้าเราขอเข้ามาเนี่ยเขาแบบ ตอบโจทย์อะไรอย่างเช่นถ้าเป็นนักขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงโดยอาจารย์มหาลัยหรือต้องการสร้างผู้ประกอบการมหาลัยเนี่ยสมมติจะขอทุนจากกระทรวงอวเนี่ยหรือว่าสกสวเนี่ย เขาจะต้องตอบโจทย์เขาจะมี โอ เค อาร์ เอาไว้นะครับ โอ เค อาร์ ของเขาเขาตั้งเลยว่าเขาจะทำโปรแกรมสิบห้าโปรแกรมเนี่ยอย่างเช่นโปรแกรมเมืองน่าอยู่การกระจายศูนย์กลางความเจริญนะครับ โปรแกรมในเรื่องของการวิจัยและสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำโปรแกรมขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำโปรแกรมในการสร้างนวัตกรรมเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนสมมตินะฮะยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราของงบประมาณเขามาเขาก็บอกว่าเป้าหมายของแหล่งทุนบอกว่าจะต้องเกิดนวัตกรรมชุมชนเพื่อยกระดับรายได้กับชุมชนปีละ หนึ่งพัน นวัตกรรม จะต้องมี Smart Community หรือชุมชนนวัตกรรมที่มีความสามารถในการพัฒนาพึ่งพาตนเองและจัดการตนเองได้เพิ่มขึ้น สามพัน ชุมชนจะต้องมีเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานทุนทรัพยากรทุนวัฒนธรรมพื้นที่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบต่อปีอันนี้แหละครับถ้าเกิดเราขอทุนแล้วแหล่งทุนมี โอ เค อาร์ ชัดเราจะต้องเอา โอ เค อาร์ ของแหล่งทุนเหล่านี้มาใส่ไว้ตรง Impact นะครับเพราะว่าอะไรเพราะแหล่งทุนก็จะต้อง report ต่อรัฐบาลต่อไปได้นะครับเพื่อเขาจะได้เข้าใจว่ารัฐบาลต้องการอะไรอันนี้คือเป้าหมายของแหล่งทุนแต่แต่ถ้าเรามา adapt ตัวนี้ในเชิงของ เอส อี อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ตัวของ ตัวของเรื่องของ เอส อาร์ โอ ไอ นะครับมันถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของการให้ผู้ประกอบการสังคมเนี่ยหรือผู้หรือว่าธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยได้ตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าสิ่งที่เราทำเหล่านี้มันไปทัชกับมิติที่เขาเขียนนิยามไว้หรือไม่ว่าเราเป็น เอส อี พอเราเป็น เอส อี นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าธุรกิจต่างๆที่เราทำกระบวนการต่างๆที่เราทำอย่างน้อยจะต้องมีความสัมพันธ์กับชุมชนและสังคมวัตถุดิบต่างๆต้องเกิดขึ้นจากสังคม จะต้องเกิดการกระจายรายได้ให้กับคนในสังคมจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำให้กับคนในสังคมจะต้องอยู่รอดได้บนพึ่งพาบนเอื้ออาทรของคนในสังคมนั่นแสดงว่าธุรกิจจะต้องอยู่ได้ด้วยนะธุรกิจต้องอยู่ได้สังคมต้องอยู่รอดถูกไหมฮะในการทำแบบนั้นปุ๊บ อันเนี้ยแน่นอนว่าทุกท่านเป็นผู้ประกอบการแล้วแต่ผมขออนุญาตให้ทุกท่านวางหมวกผู้ประกอบการทุกท่านลงก่อนนะครับเราทุกคนเสมอก็วันนี้เรามา set zero กันเรามาเป็นนักเรียนกันเพื่อมาลองมาลองดู mindset เรามาดูแนวคิดของ เอส อาร์ โอ ไอ ดูนะครับว่าทุกท่านจะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างไรผมก็เลยมีโจทย์นะครับให้ทุกท่านลองแก้ปัญหาดูนะครับคือว่า โครงการนี้เป็นโครงการหมู่บ้าน B โดยปกติแล้วหมู่บ้าน B เนี่ยผมจะใช้โจทย์เนี่ยให้กับอาจารย์มหาลัยนะครับและก็ทางด้านหน่วยงาน ซี เอส อาร์ แต่วันนี้เราจะเอาโจทย์หมู่บ้าน B เนี่ยมาสร้างผู้ประกอบการสังคม เราจะดูซิว่าในสถานการณ์ที่ทุกท่านเป็นผู้ประกอบการสังคมแล้วทุกท่านจะต้องเป็นหนึ่งในคนในชุมชนสังคมเนี้ย แล้วท่านคิดว่าท่านจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในฟันเฟืองในการแก้ไขปัญหาสังคมอย่างไรถ้าท่านต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้และต้องอยู่ในชุมชนนี้และเราจะสร้างประกอบการอะไรเราจะสร้างประกอบผลเราจะสร้างกิจการอะไรนะครับวิสาหกิจอะไรหรือผลอะไรก็ตามถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราจะออกแบบวิสาหกิจของเราหรือธุรกิจของเราและสุดท้ายธุรกิจของเราจะต้องตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาคนในสังคมนี้ด้วยอ่ะเรามาดูโจทย์กันก่อนนะครับก็คือว่าสมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าทุกคนอยู่ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้าน B นะครับหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมนะครับปลูกข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังมีมีทิวทัศน์สวยงามอากาศเย็นตลอดทั้งปีชุมชนเนี้ยมีความโดดเด่นเนื่องจากมีวัฒนธรรมชาติพันธุ์นะฮะมีประเพณีวัฒนธรรมโดดเด่นเช่น ผ้าทอพื้นเมืองจักสานมีบ้านเรือนที่เป็นอัตลักษณ์นะครับปัญหาของหมู่บ้านเนี้ยพบว่านะครับในหน้าแล้งนะหมู่บ้านจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำพบปัญหาสารเคมีปนเปื้อนในเนื่องจากส่วนใหญ่ยังทำเกษตรแบบสารเคมี ในทุกปีนะฮะคนในชุมชนมักจะเจ็บป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี จนทำให้รพสตในหมู่บ้านเนี่ยประสบปัญหาคนไข้ล้น จากสถิติพบว่าคนในชุมชนมีแนวโน้มป่วยด้วยโรคมะเร็งสูงขึ้น เรื่อยๆเลยโรคมะเร็งก็สูงขึ้นอีกทั้งคนในชุมชนยังประสบปัญหาความยากจนสินค้าเกษตรถูกพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบด้านราคาสินค้าบางครั้งอ่ะถูกหลอกให้มารับซื้อมาปลูกพืชโดนพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบถูกหลอกให้มาปลูกพืชแต่ก็ไม่มารับซื้อจนทำให้คนในชุมชนวัยหนุ่มสาวเนี่ยจะต้องออกจากหมู่บ้านไปรับจ้างในเมืองใหญ่ส่งผลให้คนในชุมชนเหลือแต่ผู้สูงอายุบางส่วนมีภาวะซึมเศร้าแล้วนะเจอปัญหาภาวะซึมเศร้านอกจากนี้ วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนเริ่มไม่มีผู้สืบสานต่ออัตลักษณ์ของชุมชนเริ่มหดหายรวมทั้งได้รับผลกระทบจากโลกาภิวัตน์ทำให้บ้านเรือนที่เป็นอัตลักษณ์เก่าแก่โดดเด่นเหลืออยู่ไม่กี่หลังคาเรือน ในฐานะที่ทุกท่านเป็นผู้ประกอบการสังคมและเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสังคม ท่านจะออกแบบ ประกอบการหรือกิจการอะไรที่สามารถตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหาสังคมในพื้นที่ได้ด้วยและท่านจะสามารถสร้างธุรกิจออกมาเป็นโมเดลธุรกิจของท่านได้ด้วยเหมือนกันก็คือหนึ่งท่านจะคิดโจทย์ธุรกิจที่ทุกท่านจะมีรายได้หล่อเลี้ยงตนเองได้อันที่หนึ่งอันที่สองธุรกิจของท่านต้องไปสัมพันธ์ต่อการแก้ไขปัญหาปัญหาสังคมตรงนี้ได้และอันที่สาม ปัญหาสังคมเหล่านี้สุดท้าย Impact เหล่านี้สุดท้ายต้องเกื้อกูลกับการแก้ไขปัญหาตอบโจทย์สังคมนะฮะอันนี้ทุกคนเข้าใจโจทย์ไหมครับ เข้าใจโจทย์ไหมครับเราจะแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับอยากให้ทุกคนร่วมกันทำวันนี้ขอให้ทุกท่านในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการนะเราอาจจะมีเจ้าของหลายๆประกอบการเราเราสลายผู้ประกอบการก่อนแล้วเราคิดซิว่าวันนี้เราเป็น partner กันเรากำลังจะเป็นผู้ประกอบการใหม่เราจะเป็นเพื่อนกันในการออกแบบโครงการเหล่านี้เพื่อแก้ไขปัญหาเราจะแก้ไขอย่างไรโดยเอา mindset ก็คือว่าเราจะไม่เอาเงินเป็นตัวตั้งเราจะเราจะเป็นเหมือนกับว่าเราจะรู้เราจะรวยมากเลยเราจะไม่สนใจเลยนะว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะเราเอาเงินเป็นตัวสุดท้ายนะอย่าเพิ่งเอาเงินเป็นตัวตั้งแต่เราขอให้เอาเป้าหมายสุดท้ายเป็นตัวตั้งเอา impact เป็นตัวตั้งว่าเราต้องการจะแก้ไขชุมชนนี้อย่างไรและเราจะทำอะไรจะสร้างอะไรแล้วสุดท้ายเราค่อยมาดูกันว่าถ้าในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการสังคมเนี่ยเราขอทุนข้างนอกได้ไหมขอทุน เอ็น ไอ ขอทุนทางด้านของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้ไหมขอทุนจาก เอ็น ไอ เอ ได้ไหมหรือไปเป็น partner กับกฟผ.ไปเป็น partner กับปตท.ได้ไหมเรามาจอยกันได้ไหมเราจะทำอย่างไรดีอันนี้ผมให้อิสระทุกท่านในการที่จะออกแบบในการแก้ไขปัญหาชุมชนนี้ผ่านการทำธุรกิจเพื่อสังคมของทุกท่านนะครับเราจะออกแบบโดยทุกท่านนะครับจะมีแต่ละกลุ่มนะฮะเราจะมี Google Docs นะครับ Google Form นะครับทุกท่านสามารถพูดแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับน้องฟ้าของเราจะชวนทุกท่าน lead นะครับให้ทุกท่านลอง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 ทำออกมาดูแล้วเราดูซิว่าเราจะได้ business model อะไรก็ตามแล้ววันนี้เราจะทำจนถึงสี่โมงเย็นเลยนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกันว่าห้ากลุ่มนี้ห้ากลุ่มนี้นะครับห้ากลุ่มนี้ใครจะคิด business model อะไรที่แตกต่างกันแล้วตอบปัญหาแก้ไขหมู่บ้าน B เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรา break out room เลยครับน้องม้า ทุกคนเข้าใจโจทย์ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ทีมฟ้าทีมผู้ช่วยวิทยากรนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันทำเลยนะครับช่วยกัน lead เลยนะครับ
โอเคมาอ่าส่ง Google Sheet เข้าไปในช่องแชทแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถกดลิงก์แล้วก็สามารถเข้ามาร่วมพิมพ์กันกันได้นะคะ
อ่า
อันนี้เราจะพักเบรกกันก่อนไหมคะ หรือว่า breakout room เลย
อ่า เดี๋ยวเราพักเบรกสักห้านาทีก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องพริกไทยพริกไทยเดี๋ยวพี่พาไปชวนน้องพริกไทยพี่จะย้ายกลุ่มพริกไทยไปอยู่กลุ่มห้าหน่อยนะช่วยกัน จ้ะ
งั้นก็เบรกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอาจารย์เดี๋ยวลูกอมพาพริกไทยอยู่กลุ่มห้านะ โอเคเดี๋ยวเบรกห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาสร้าง Miracle of สองชั่วโมงกัน <laughs> นะ